สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ก็กลับมาจาก จ่ายตลาดแล้วนะคะ ปรากฏว่า กลืนน้ำลายเพราะว่า วันนี้ทำ อย่างที่ตัวเองชอบนะคะปลาแซลมอนนะคะ กับ กินเหมือนกับใส่ผักใส่น้ำซอสเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ กินเหมือนเมี่ยงนะคนอีสาน ล้างผักไม่ได้เอาน้ำออกนะคะไม่ได้ อะไรอะไม่ได้ไปสลัดน้ำออกเยอะ น้ำมันยังเต็มนะคะ อ่ะ ก็ลักษณะเหมือนเมี่ยงนะคะ พริกก็ไม่ใช่พริกไทยหรอกค่ะพริกตามห้างนี่แหละเพราะต้อมยังไม่ได้ไปร้านเอเชียเลยนะ ยังไม่ได้ไปนะคะแต่ไปอาทิตย์หน้าแน่นอนนะ ร้านที่ถ่ายให้ดูก็ไปได้แค่นั้นนะคะเดี๋ยวต้องเข้าไปช่วยเขาอีกละ อืม ต้องก็จะมีกินกับพริกสเปนนะคะแล้วก็หัวหอมนะอืม กระเทียมนะต้องชอบมาก หัวเดียวไม่พอกระเทียมนะพูดเลย ต้องกินกระเทียมเยอะมากติดมาจากพ่อนะคะพ่อต้อมเนี่ยเขาชอบกินกระเทียม ใส่พริกลงไปพริกสเปนดูนะว่าเผ็ดไหมแต่เนี่ยต้องใส่พริกแบบนี้ค่ะในน้ำจิ้มนะคะเพราะยังไม่ได้ไป ยังไม่ได้ไปเป็นพริกผงค่ะแต่เผ็ดดีนะ เอายังไม่ได้ใส่ปลา เออน่าจะเอาช้อนเล็กๆมาจับปลานะแต่ไม่เป็นไรค่ะจับมือเอามือจับก็ได้นะ กินคนเดียวนะคะ เผ็ดนะคะ เผ็ดก็ เผ็ดนะ กิโลละประมาณ ห้ายูห้ายูโรค่ะสี่ยูโรกว่าๆแต่ต้องซื้อมานิดเดียว ประมาณหนึ่งยูโรนี่แหละที่ต้องซื้อเนาะเพราะคิดอยู่แล้วค่ะว่ามันต้องเผ็ดแน่นอนพริกสเปนนะ พริกแบบนี้ส่วนมากมาจากสเปนนะคะ เนี่ยค่ะ แต่มันก็จะค่อนข้างได้จะคำใหญ่หน่อยลืมใส่อะไรไปนะไม่ลืมนะ กระเทียมนิดนึงชอบ มันอร่อยมากๆเลยเป็นเมนูที่ต้องกินแล้วไม่เบื่อนะน้ำจิ้มต้องทำง่ายๆนะคะ ง่ายๆเลย ก็คือเป็นน้ำ จิ้มทั่วไปหวานออกหวานเปรี้ยวนะ จะซื้อน้ำน้ำจิ้มแบบแบบไทยๆก็ได้นะคะออกหวานเปรี้ยวนะแล้วก็มาบีบมะนาวค่ะแล้วก็เพิ่มเพิ่มน้ำปลาโอ้โหรสชาติแบบคือเหมือนน้ำจิ้มที่อร่อยมากนะ กระเทียมค่ะ ชอบ เอาสีเขียวๆดีก่อนนะ ใหญ่เกินคำก็เยอะเกินไป กระเทียม พริกนะคะ หัวหอมเอาเข้าไป เผ็ดมาเจอเผ็ดเผ็ดคนละแบบอืมห่อนะคะ แล้วก็ใส่น้ำจิ้มลงไป ห่อใหญ่เกินไปก็จะนะโอ้นี่ใหญ่ เมนูนี้อร่อยมากยอมรับนะคะกินบ่อยมาก ยิ่งเวลาใกล้จะเป็นเรื่องของผู้หญิงผู้หญิงนะต้องชอบมาก อันนี้จริงๆถ้ากินแบบไม่ออกกล้องนะคะกินคำใหญ่กว่านี้ พูดถึงการกินเมี่ยงนะอันนี้ต้องเรียกเมี่ยงนะ พูดผิดถูกถูกเมี่ยงนะคะ ไม่รู้สิบ้านเรากินแบบนี้นะอืม อย่างแป๊ะซะใครเคยกินแป๊ะซะไหมทางอีสานแป๊ะซะแม่ต้อมชอบทำเอาปลาไปนึ่งนะคะแล้วก็กินกับแบบแบบนี้ค่ะ แล้วก็ทำน้ำจิ้มอร่อยอร่อยแม่ต้อมทำ ใส่ถั่วใส่อะไรคือเขาทำนะอร่อยมาก มือเลยค่ะมือเลย กระเทียมขาดไม่ได้เผ็ดมากกระเทียมเผ็ดกว่าพริกนะแต่พริกก็เอาอยู่ค่ะพริกก็สะใจดีนะพริกวันนี้ที่ซื้อมาไม่เสียแรงที่ซื้อนะ ถ้าไม่หมดนะคะ ต้องก็เอาไปผัดค่ะ ผัดผัดผักธรรมดาเนี่ย นะคะ ผักทุกอย่างถ้าต้อมกินไม่หมดนะคือต้อมยังไม่ทิ้งนะ ก็เอาไว้กินกับ แจ่วอะไรของต้อมต่อไป ใส่ก่อนผักแล้ว เผ็ดผักอ่ะ จริงๆแล้วเมนูแบบนี้นะคือดีอ่ะมีแต่ผักผักผัก โอ้แต่ไม่ไหวค่ะเผ็ด <laughs> ทั้งพริกอันนี้ ที่เอาโชว์ให้ดู ทั้งพริก สเปนเอาอยู่ค่ะ ไม่ต้องไปซื้อพริกไทยแล้วมั้งเนี่ยเผ็ดค่ะน้ำจิ้มหมดแล้วเดี๋ยวไปทำน้ำจิ้มใหม่พร้อมกับไวน์ด้วย อืม เดี๋ยวขออนุญาตกินต่อเลยนะคะ ถ่ายนิดนึงพอ เนาะ อยากให้รู้ว่าเป็นเมนูที่ต้อมชอบที่สุด กินไม่เคยเบื่อ กระเทียมกระเทียมหมดแล้วเอาพริกใส่เข้าไปโอ้โหกระเทียม ต้องกินกระเทียมเก่งจริงขนาดกระเทียมนี่นี่เผ็ดนะพูดเลยว่าเผ็ดกว่าบ้านเรา บอกเลย รสมัน แบบไม่ออกธรรมชาติเลยทำไมแว่นต้อมมันตกมาขนาดนี้ช่างกินก่อนกินไปก่อน อืม ต้องไม่สลัดน้ำออกน้ำมันเยอะ กระเทียมหมดแล้วกินกระเทียมเก่งจริงกระเทียมที่นี่เผ็ดนะคะ เผ็ดกว่าเมืองไทยนะยอมรับว่ารสมันแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงอธิบายไม่ถูกต้องมากินหัวก็ใหญ่ด้วย แต่ต้อมก็กินเพราะเราเราชอบนะบางครั้งกินแทนพริกด้วย คำใหญ่ไปมั้ง อืม กินคนเดียวนะคะก็จะมุมมามหน่อยนะ ขอกินต่อนะคะ ขอปิดกล้องนะ ขอกินต่อให้เสร็จเพราะว่าไง ต้องกินเสร็จแน่นอน เพราะเป็นอาหารที่เราชอบมาก